นุ่นเก็บบักหอยแล้วบัดนี้ เอ้า
มันบ่มีถุง
มีอยู่นั่นน่ะ
อันถือไม้กับขาตั้งกล้อง ข้าที่อันที่ไล่ตีหนูบ่
เออ
แต่พอเห็นหนู ไม้นี่เอาถิ่ม เอาขาตั้งกล้องนี่ตี ลืมข้าวนะ
ยามเที่ยงอะ ตำบักหุ่งสู่กินเด้อ
นี่บอกเจ้าของนานี่ ยามบ่ายนี่ เดี๋ยวนี้ บอกเจ้าของนานี่
มื้อนี้มาเล่นบ้านสาวนุ่น มาเบิ่งเสี่ยวุฒิเกี่ยวข้าว มาเบิ่งเขยใหม่เกี่ยวข้าว เดี๋ยวสิถามก่อน เขยใหม่มาเกี่ยวข้าวปีแรกเป็นไดแน่
เดี๋ยวก่อนนะ
<laughs> เดี๋ยวสิให้สาวนุ่นรีวิวเขยใหม่
เดี๋ยวคอสิแห้งแล้วนะ
โอ้ มันหลายปานนั้นติความเว้า
ผมสิบอกให้ทุกฟังเด้อ
เอา เริ่มแล้วพี่น้อง
อย่าคิดว่าคู่นุ่นจะตีกันตลอดนะ
เออ
คันขึ้นรถเกี่ยวนำกันนี่ตีกันเลย
เด้ <laughs> พี่น้องเขาปล่อยให้เขาไปผู้เดียวตะลิโตนศาสตร์ หนุ่มร้อยเอ็ดมาเป็นเขยสุรินทร์
ขึ้นรถเกี่ยวนำกันปุ๊บตีกันเลย
คือว่ายังเจ๋งคือว่านี่นี่นี่ติ
เกี่ยวนี่ เก็บคันแท ข้างคันแทนาดีๆ แน่
เออ
สงสารลุงย่างเก็บผู้เดียว
เออ
เขาก็เก็บอย่างนี้ เก็บ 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 บอกว่าเก็บข้างคันแทนาสวยๆ ใช่ไหม ตรงแบบไม่โค้งไม่เลี้ยวแบบตรงชิบหายวายวอดอะ
<laughs>
ไปเจอคันแทนารกๆ แทนที่จะแบบ มันรกเนาะ เออ ก็ไม่ต้องแอบมาก
แอบคือเก่า
แอบคือเก่า
เอาเจ้าสั่งให้แอบเนาะ
แอบคือเก่าไปจังได๋ ตำก้อนหิน บอกให้เด้อ ไอ้วุฒิขับรถเกี่ยวตั้งแต่อุบล
เออ
แล้วก็มาสุรินทร์แม่นบ่
เป็นไดแน่รถ
หัวจรวดนี่หักไปประมาณ 20 อัน
<laughs>
ใช่แน่ ข่อยมาซื้อหัวจรวดที่มันถูกๆ นะ
วะ
ตำ บ่เคยตำตอ บ่เคยตำตอเลย
เออ
กันตั้งแต่ขับ
เออ
ไอ้วุฒิบ่เคยตำ มีแต่ขึ้นตอ
ขึ้นตอ
ขึ้นตอ แล้วก็ตำหิน ตำไม้ ตำ
อันแนวเขาบ่ให้ตำอะนะ
เขาตำหิน ตำไม้ ตำคันแทนาต่างๆ จังซี่ล่ะ
พี่น้อง
พ่อว่า เออ เป็นหยังคือบอกกับเจ้าของให้เก็บข้างคันแทนา
เออ
เป็นหยังสิคือเขาบ่อยากเก็บ
เออ
บัดนั้นว่าเวลาขับรถนั่น เจ้าของตู้แอร์อย่าสมุดหลายแล้ว เดี๋ยวเห็นกระจกหน้ารถข่อย
เป็นหยัง
แตก
ล่าสุดกระจกแตกแล้ว มันว่าสมบูรณ์พัฒนา
ก็สิบอกว่า อันถอยหลังก็ตำต้นไม้ เดินหน้าก็ตำ
พี่น้อง อันนี้ประวัติเขยใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มื้อนี้ให้สาวนุ่นมาเว้าประวัติเขยใหม่ให้ฟัง
ขึ้นรถนี่ ตีกันเลย เจ้าของ อันขับดีๆ แน่ อัน เถียงกัน เถียง
นี่ปีแรกของเสี่ยวุฒินะคะ ลาวมาขับรถให้พ่อเฒ่าอยู่สุรินทร์
พอขึ้นอยู่นำกันนี่ก็มีแต่สิเถียงกัน
เออ ใครแน่แต่อยู่คนละหม่องกันเนาะ
เออ
ปกติสาวนุ่นเป็นคนเข็นข้าวไปเทใช่ไหม ไปขายอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็
เสี่ยวุฒิจะเป็นคนเกี่ยว
มื้อนั้นบอกเนาะ อ้ายเบิ่งน้ำบ่อน้ำเด้อ อ้ายเขาบ่ได้เบิ่ง มื้อนั้นรับช่วงต่อ มารับ เฮามารับ
เปลี่ยนเวรแม่นบ่
เฮามารับเวรต่อตี 5 นะ
เออ
เออ บัดนี้เฮาก็บอกเนาะ ตรงอีหลี บอกว่าให้เบิ่งน้ำบ่น้ำ
เบิ่งซื่อๆ ติ
เทเขาแล้ว เทเขาแล้วจอดปุ๊บเบิ่งน้ำบ่น้ำเลยแหม
เป็นไงวันนี้
แบบเขาก็เลยบอกว่า เฮาน่ะต้องแบบมีการวางแผนในการที่แบบสิเบิ่งน้ำบ่น้ำ ก็บอกให้ดูก็ดูเลยเนาะ ไม่ใช่ ก็แบบว่า เออ เนี่ย เราจะเกี่ยวนาแปลงเนี้ยเสร็จใช่ไหม เราก็ต้องย้ายรถ แล้วทีเนี้ยเวลาเราเอารถขึ้นเทรลเลอร์แล้วเราดับเครื่องแล้วเราย้ายอย่างเงี้ย ก็คือรถมันได้พัก
ค่อยดูใช่ไหม
มันได้นี่ใช่ไหมพอไปถึงนานั้นเราก็ค่อยเปิดดูอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
บอก
เปิดทันทีเลยเหรอ
ไปตีกันมื้อนั้น เถียงกันเนาะ เถียงกันนั่นแหละ ถอยตำต้นไม้
โอ้ ประวัติหลายเด้อ นี่เด้อ เบิ่งผู้ลางคนพี่น้อง งมๆ ซ่าๆ นำบักหอยอยู่พุ้น
ช่างนกก็ว่า ช่างนกก็บ่ปากเนาะ ก็ขึ้นไปขับ เพิ่นก็ขับ ขับ ขับ ให้เบิ่ง อันเลียวนี่ เวลาขึ้นไปขับแทนที่มันจะดู มันก็นั่งเล่น
<laughs> อาเลียว อาเลียวคือ ค่ะ อันเขยลาวนะคะ
กันเจเนกนะ เขาพูดนะ เขาว่า เนี่ย ไอ้เราอ่ะ ก็อยากจะบอกเขานะว่าแบบ เออ ให้เกี่ยวแบบนี้ ถ้าเราบอก แล้วมันบอกว่า ให้พี่มาขับเอง ถ้ามันบอกว่าให้พี่ไปขับเองอ่ะ ก็ซวยดิ ไอ้เราก็ขับไม่เป็น เดี๋ยวเขาให้เราขับเอง
เออ เลยบ่กล้าบอกเขา
เออ บ่กล้าบอกเขา ย้านให้เขา
เขาให้เขา
ให้ไปขับเอง
แสดงว่าเสี่ยเน่งนี่เว้าได้อยู่ ฮู้อยู่ แต่ว่าบ่เคยขับเหรอ
แต่เสี่ยเน่ง
ตู้แอร์แกยังอยู่ไหม
ขายแล้ว
เอาเหรอ พี่นึกว่าอยู่ พี่คุยกับตีอยู่ พี่บอกตีว่าไม่ได้ขาย
ขาย
อ๋อ ขายแล้ว
แล้วก็มันขับบ่เป็น ขับ คันได้ขึ้นคูโบต้านี่ประสบการณ์เซียนคัก แต่คันได้ขึ้นรถใหญ่นี่
อ๋อ แสดงว่าการขับมันไม่เหมือนกันใช่ไหม มันบ่คือกันเด้
บ่คือกัน อันนี้มันจะเป็นคอนโทรลขับแมคโคร
อ๋อ
เหมือนกัน แล้วก็ฝาโจ้งอยู่ตรงนี้ แต่ของคูโบต้ามันจะอีกแบบหนึ่ง แต่ขนาดให้เสี่ยเน่งขึ้นไปขับ ต้องให้ช่างนกเว้า ช่างนกเว้าแล้วเป็นตาอยากหัว มันขึ้นไปขับเนาะ ช่างนกว่า ถอย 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 เพิ่นก็แฮงแต่ไปน่ะ เกี่ยวต้นยูคาเจ้าของน่ะแหม ขับบ่เป็น แต่ว่าพ่อก็อยากให้ขับเป็นอยู่ สิได้ซอยกันขับจังซี้นะ บ่ค่อยว่างนะ
มาแล้วพี่น้อง เขยใหม่ ปีนี้ก็หนักเติบอยู่ เขาพากันตำขอน เพิ่นขี่ขอน ล่าสุดเจิมกระจกไปแล้ว
เวลาเกี่ยวเกี่ยว ไอ้พูด ปากรถเกี่ยวมันคือดัง มิด
เออ มันดังเพราะอะไร
อันเสียงดังมาแต่ไส บ่แม่นมาแต่ปากนี่ มิดอีหลี โอ้ย ขอคือบ่สังเกตหาแน่ หม่องใดมันดัง มันบอกว่า แต่มันดังจังซี่นะ ข้อยรำคาญ ข้อยมันดังมาแต่ไส ข้อยรำคาญ เกี่ยวบ่ได้ดอก อันนี้บ่สน ไปอย่างเดียว
ให้เกี่ยวเนาะ ให้ขับเนาะ ก็ขับอย่างเดียวแล้ว แผนกขับเนาะ บ่ให้เก็บข้างก็ข้างอีหลีแล้ว
ว่า ใบแท็กหายไปอันหนึ่ง
เอ้า
แต่ว่าทีมงานก็คือเป็นคนขับนะ
บ่
ลูกขับนี่แหละ หายไปใบหนึ่ง
รถคันนี้ได้กี่ปีแล้วนุ่น
เข้าเกี่ยวปีที่ 3
ปีที่ 3 แล้ว สมบุญพัฒนา โอ้ย นอแผนกย่างเก็บบักหอยแหม <laughs> โอ้ย ออนซอนคนย่างเก็บบักหอยเด้ เขยใหม่ เขยใหม่ เขยใหม่มาอยู่เกี่ยวข้าวปีแรกก็บันเทิงเลย ประวัติหลายโพด นับบ่ถ้วน ธรรมดาแหล้วเนาะ เริ่มเกี่ยวใหม่เนาะพี่น้อง ปีหน้าปีฮื้อก็สิเก่งกว่านี้ล่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ให้สาวนุ่นมาเว้าประวัติเขยใหม่มาขับรถเกี่ยวนะคะ ดุดันอีหลีพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ